เกาหลีใต้ช็อกโลก เอาชนะโปรตุเกสของโรนัลโด 2-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้โคตรเซอร์ไพรส์แฟนบอลซองฮึงมินจ่ายอย่างสวย วางอีชานยิงอย่างคม เกาหลีเข้ารอบ แฟนบอลเอเชียเฮกันทั้งหมด คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มควันหลงของศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์บอกเลยนะครับว่าดุเด็ดเผ็ดมัน เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์และช็อกโลกอีกแล้วนะครับ ทีมชาติเกาหลีใต้อีกหนึ่งทีมตัวแทนจากเอเชียนะครับ โคจรมาพบกับทีมชาติโปรตุเกสในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งเป็นทางฝั่งเกาหลีใต้นะครับ เอาชนะโปรตุเกสไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ทำให้เกาหลีใต้ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแบบเซอร์ไพรส์แฟนบอลทั่วโลก หลังจากผลการแข่งขันอีกคู่อุรุกวัยชนะกาน่าได้ 2-0 นะครับ เกาหลีใต้กับอุรุกวัยมีคะแนนเท่ากัน แต่เกาหลีใต้ยิงประตูได้เยอะกว่านะครับทำให้ทางฝั่งของเกาหลีใต้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนบอลเกาหลีใต้แฟนบอลทั่วเอเชียเนี่ยต่างดีใจกันต่อเนื่อง หลังจากก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นสามารถเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ไปก่อนนะครับ คือต้องยอมแล้วว่าเกาหลีใต้โคตรสู้จริงๆในเกมนี้ ก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยเกาหลีใต้โอกาสเข้ารอบเนี่ยค่อนข้างลิบหลี่อย่างมาก หลังจาก 2 นัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเสมออุรุกวัยและแพ้กาน่า นัดเจอโปรตุเกสเนี่ยเกาหลีใต้ไม่มีทางเลือกอื่น ต้องชนะโปรตุเกสอย่างเดียว และลุ้นให้อุรุกวัยเนี่ยชนะกาน่ามาเยอะด้วยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหเกมนี้มันสุดมัน เกาหลีใต้เนี่ยจัดทัพแบบจะเต็มซองฮึงมิน แล้วก็กองหน้าเบอร์ 9 สุดหล่อก็ลงนะครับ ขาดแค่คิมมินแจที่ไม่พร้อมในเกมนี้ ซึ่งก็ถือว่านำมาโดยหลายๆ คนตัวหลักซองฮึงมินนำทัพมาเลยนะครับ ขณะที่ทางฝั่งโปรตุเกสก็มีการ rotation แต่นักเตะก็จัดเต็มเหมือนกันนะ ก็มีคริสเตียโนโรนัลโดยืนค้ำหน้า แล้วก็มีชอคอนเซโล เปเป้ ก็วิตินยาอะไรประมาณนี้โปรตุเกสก็มาแต่โปรตุเกสเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จแล้วเป็นแชมป์กลุ่มด้วย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีคะแนนที่ชนะรวดมา 2 เกม ซึ่งต้องยอมแล้วว่ามาตรฐานของโปรตุเกสก็ยังคงดีกว่าเกาหลีใต้ครับในช่วงครึ่งแรกใช่ไหมโปรตุเกสได้ประตูนำก่อน 1-0 ได้ประตูเร็วเลย ดาโลเปิดแล้วก็ในกองหน้ายิงเข้าไปใช่ไหมแต่หลังจากนั้นเนี่ยเกาหลีใต้เล่นดีนะผมว่าเกาหลีใต้วิ่งสู้โปรตุเกสกดดันโปรตุเกสได้ดีมากเกมเนี่ยคือเกาหลีใต้เขารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเขาไม่วิ่งในเกมเนี่ยเขาตกรอบแน่นอนอ่ะนักเตะมุ่งมั่นมาก แต่ครึ่งแรกต้องยอมรับว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างอึดอัดพอสมควรนะครับ แต่เกาหลีใต้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหสู้จริงๆมาได้ประตูตีเสมอนะครับคิมยองกรกองหลังจากเจลีก ยิงเข้าไปโอ้โหในกรอบเขตโทษเฮกันลั่นและ1-1ซึ่งมันยังไม่พอนะคุณผู้ชมสกอร์1-1เนี่ยเสมอได้เกาหลีใต้ก็สุดยอดแล้วนะแต่เกาหลีใต้เนี่ยต้องการคว้าชัยชนะนะครับเพื่อจะเข้ารอบเล่นไปมันก็อึดอัดเป็นวันที่ซองเฮงมินเนี่ยผมมองว่าเขากดดันตัวเองจนเกินไปจริงๆได้บอลซองเฮงมินพยายามจะลากพยายามจะลุยแต่ก็เสร็จแนวรับโปรตุเกสดักได้หมดเลยเปเป้อะไรต่างๆแต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือช่วงท้ายเกมเนี่ยที่โค้ชเกาหลีใต้เขาส่งนักเตะแนวรุกลงมาหมดอะลีอะไรวางอูโจแต่ที่เด็ดจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่วางอีชานนะครับโอ้โหคนนี้ลงมาเนี่ยเปลี่ยนเกมลงมาลากเลื้อยลงมาทำอะไรให้มิติเกมรุกของเกาหลีใต้ดีขึ้นแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยคือเกาหลีใต้ก็ค่อนข้างอึดอัดในวันนี้เพราะเขากดดันจริงๆแล้วโปรตุเกสก็มาดีนะคือโปรตุเกสเห็นได้ชัดว่าเขาก็ไม่อยากแพ้เขาก็เล่นเต็มที่สู้เต็มที่คือถอดคริสเตียโนโรนัลโดออกก็จริงแต่เขาก็ส่งอังเดรซินวาแบร์นาโดซินวาลงมาก็อยากจะชนะเกาหลีให้ได้ในเกมนี้แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเกมวันนี้เกาหลีใต้แม่งวิ่งวิ่งแบบวิ่งเยอะมากวิ่งสู้จนสุดแล้วก็ช่วงท้ายเกมคุณผู้ชมจังหวะเนี้ย โปรตุเกสบุกอยู่ดีๆใช่ไหมแล้วพลาดอ่ะซองเฮงมินอ่ะได้บอลลากมาจากหน้าปากประตูตัวเองลากไปปากประตูของโปรตุเกสสุดท้ายวางอีชานเติมขึ้นมาจากแถว2และทางฝั่งของซองเฮงมินจ่ายทะลุช่องเข้าไปคุณผู้ชมวางฮีชานหลุดเดี่ยวเข้าไปยิง 2-1 พลิกโลกครับแล้วมันยิงช่วงท้ายเกมและ หลังจากนั้นเกาหลีใต้ก็แพ้เกมนั่นโปรตุเกสก็เจาะไม่เข้าและเป็นเกาหลีใต้ที่ชนะโปรตุเกสไปได้ด้วยสกอร์2-1ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันยังไม่จบเกาหลีใต้ยังไม่เข้ารอบเพราะว่าอุรุกวัยเนี่ยแข่งช้ากว่าแล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บถึง8นาทีคืออุรุกวัยเนี่ยนำกาน่าอยู่2-0นะ ซึ่ง ทางฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ยต้องลุ้นให้กาน่ายิงหรือลุ้นให้มันจบด้วยสกอร์2-0เกาหลีใต้จะเข้ารอบผมชอบบรรยากาศ ตอนที่มันจบเกมโอ้โหนักเตะเกาหลีใต้มากอดคอร่วมวงคือซองเฮงมินผมดูเลยแบบปฏิกิริยาว่าโอ้ชมทุกคนทำได้ดีสุดแล้วชนะโปรตุเกสได้ก็สุดแล้วแล้วก็ลุ้นกัน เขาทำหน้าที่ของเขาได้สำเร็จแล้วไปลุ้นอีกคู่ปรากฏว่ากาหน้าก็เล่นเกมรับดีนั่งดูอยู่อุรุกวัยเนี่ยติดชิลด้วยพอนำ 2-0 เริ่มชิลแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอรู้ว่าเกาหลีใต้นำมาเร่งอ่ะมันก็ไม่ทันแล้วนะครับคาวานี่นุนเยสอะไรก็ยิงไม่คมวันนี้สุดท้ายนะครับอุรุกวัยชนะ 2-0 ไม่พอจะเข้ารอบเป็นเกาหลีใต้ที่เข้ารอบโอ้โหแฟนบอลเกาหลีใต้ นักเตะเกาหลีใต้เนี่ยเข้ามาเฮเข้ามากำแบบดีใจกันยกใหญ่แฟนบอลเอเชียอย่างเราก็ดีใจไปด้วยทีมจากเอเชียผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อีกหนึ่งทีมครับเกาหลีใต้พวกคุณสุดยอดจริงๆเท่ากับว่าในกลุ่มเนี่ยเกาหลีใต้ เจอทีมอย่างอุรุกวัยกับโปรตุเกสไม่แพ้ และที่สำคัญเกาหลีใต้ชนะโปรตุเกสเลยนะครับ ใครจะคิดว่าก่อนหน้านี้เกาหลีใต้จะชนะโปรตุเกสผมเชื่อว่ายากแต่มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าโปรตุเกสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว แต่ด้วยมาตรฐานของโปรตุเกสที่เขาเป็นทีมระดับท็อปของฟุตบอลยุโรปฟุตบอลโลกอ่ะเกาหลีใต้สู้จริงและต้องยอมรับว่าวันนี้เกาหลีใต้สู้ดีมาก แล้วก็สุดท้ายพวกเขาก็สมควรจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ผมดูเกาหลีชุดนี้วิ่งโคตรวิ่งอ่ะความฟิตน่าจะดีที่สุดของบอลโลกคนนี้วิ่งเยอะมากแล้วก็มีซองฮึงมินที่ถึงแม้ว่าเกมนี้ซองฮึงมินจะอึดอัดเขาเป็นเดอะแบกเขาโดนประกบติดโดนอะไรตลอดอ่ะแต่จังหวะชี้เป็นชี้ตายซองฮึงมินทำได้ปกติเกมนี้ซองฮึงมินติดเลี้ยงเยอะนะเลี้ยงไปติดบ้างอะไรบ้างแต่จังหวะสุดท้ายอ่ะเขาเลือกที่จะจ่ายอ่ะมันเป็น choice ที่ดีมากและสุดท้ายจ่ายให้วังอีชานยิงเข้าไปสวยงามจริงๆเป็นบทสรุปที่ทำให้เกาหลีใต้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปต้องชื่นชมในสปิริตหัวใจของนักเตะเกาหลีใต้ทุกคนที่พวกคุณทำได้จริงๆชื่นชมมากๆและที่สำคัญมันแสดงเห็นได้ชัดว่าบอลโลกปีนี้เอเชียไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาชนะแล้วนะครับญี่ปุ่นล้มสเปนเยอรมันเข้ารอบเกาหลีใต้ล้มโปรตุเกสและเกาหลีใต้เข้ารอบได้พวกคุณสุดยอดจริงๆหลังจากนี้รอบ16ทีมบอกเลยเชียร์ตัวแทนจากเอเชียมันแน่นอนแล้วผมพูดเลยว่าเกาหลีใต้ทรงนี้เจอใครก็มันแน่ซองเฮงมินได้ไปต่อโอ้เล่นชนะใจผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนบอลที่เกาหลีใต้คงจะเชียร์กันแบบสุดใจมีความสุขกันสุดๆแน่นอนโอ้บอลโลกมันมากคราวนี้นะครับคือมันลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายวินาทีสุดท้ายจริงๆเป็นไงคุณผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมกันหน่อยว่าเป็นไงบ้างเกาหลีใต้เข้ารอบได้ดูกันไหมและสนุกแค่ไหนโอ้โหเป็นอีกหนึ่งนัดที่สนุกจริงๆนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ที่มาพูดคุยกันหลังจบเกมขอบคุณทุกการรับชมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ